โอ้โหโหโหติดตามการเดินทางของซานต้าไปรอบโลกโดย Google Map What คืออะไรเนี่ย ก็สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราอยู่กันกับ อะไรดี <laughs> อยู่กันกับ Google ครับ หน้าแรกของ Google ในวันคริสต์มาสอีฟซึ่งเป็นวันที่ 24 ซึ่งซานต้าจะเดินทางส่งของขวัญ ให้เด็กๆในวันคริสต์มาสอีฟนี่แหละครับ ในคืนก่อนวันคริสต์มาสนั่นเอง แล้วตอนนี้ คือตอนแรกผมกำลังนั่งเล่น Facebook อยู่ไง แล้วมีเพื่อนคนหนึ่งส่งมา ว่า มันมีตามติดชีวิตซานต้าด้วย เราก็จะมาลองดูกันครับว่าซานต้าส่งของขวัญได้ยังไง Google Map นี่คือยังไงไปเปิดดูแผนที่โลกแล้วก็เปิดหาซานต้าเหรอใช่เหรอ มาครับเรามาลองดูกัน โหลดแล้วคุณซานต้าโบกมือ เฮ้ยเดี๋ยว มีไลฟ์สดซานต้าด้วย <laughs> อะไรเนี่ยซานต้าทำไมโดนตำรวจจับล่ะ เอ้า อ๋อซานต้าไม่มีใบขับขี่เหรอ ตอนนี้ที่เกาหลีนะครับซานต้า <laughs> โดนตำรวจจับ What ที่เกาหลีซานต้าไม่มีใบขับขี่อ้าวแล้วซานต้าจะส่งของขวัญได้ยังไงเนี่ย มีอะไรด้วยเนี่ย อันนี้คือ What Watch ฮะ ซานต้า Tracker ดูดิ What ตอนนี้ซานต้ากำลังขี่กวางครับ ขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้ว ยังไงตีลังกา โอ้ชนดาวเทียม ติดไฟให้กับดาวเทียมด้วย เอ้า ซานต้า Tracker ตามติดชีวิตซานต้าแค่นี้เหรอ What แล้วไงต่ออ่ะ เฮ้ เล่นไงเนี่ย ซานต้าวิลเลจโอ้โห มีหลายอย่างนะครับ หมู่บ้านซานต้า อ่ะ อันนี้ก็คืออันที่เราดูตอนแรกใช่ไหมเราดูอันอื่นได้ไหม ยังไงเนี่ยไลฟ์สดซานต้า โอ้ มีอะไรน่าสนใจบ้าง กดดูยังไงวะเนี่ยทำไม่เป็น <laughs> เล่นไม่เป็นกันมาแป๊บนึงนะครับ ขอลองกดมั่วๆดูก่อน คอมคำ Happy Holiday ไปที่หมู่บ้านได้ไหนหมู่บ้าน อะไรอ่ะ มีให้เล่นเกมนู่นนี่นั่นเหรอ ลองกดเล่นดิ หวัดดีคุณคนแคะคุณคนแคะนี่เป็น เด็กของซานต้า <laughs> เป็นเด็กเฉยเขาเรียกอะไร เป็นคนช่วยงานซานต้าเหรอ อะไรเนี่ย dance class อ่ะ เต้น อ่ะตูเต้น เล่นยังไงอ่ะ กดเว้น อ่ะ เจ้า โอ้ เอ๊ะ ขึ้นยังไงวะ เดี๋ยว ไอพิมพ์เหรอ เอ๊ะ เล่นเหมือนออดิชั่นเหรอ แต่ลูกศรตรงกลางนี่คืออะไร ฮะ What อ๋อเงี้ยเหรอ ลากมาใส่ ใช่ไหม อ่ะ ซ้าย ขวา โอ้ ผ่าน เย้ นุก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 เหลือเกินใช่เหรอ ไงต่ออันนี้มา1 2 3 4ซ้าย ขวาโย เฮ้ย ซ้าย โอเค จัดไปป้าบปุ๊บ เดี๋ยวทำไมเบี้ยวไม่เบี้ยวอย่างนี้ดิ ต่อให้ตรงต่อให้ตรง ป้าบ อ่ะ ไป โย่ไม่เรา ชี้ขวาชี้ซ้าย มา <laughs> เกมเต้นเหรอ เย้ next dance next dance อันต่อไปอันนี้คืออะไรมีวนด้วย เฮ้ยมี repeat ว่ะ ไม่ไงซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้ายขวาซ้ายขวา เท้าซ้ายเท้าขวากันมา ได้อยู่แหละครับ ไงต่อ ซ้าย ขวา งี้ เอ้าเบี้ยว ปะ ดูนี่ถูกไหม นี่มันทดสอบความจำระดับอัจฉริยะเท่านั้นนะครับคน IQ 180 กว่าถึงจะจำได้เนี่ยยากมากเลย คือผมอัจฉริยะไงโห สุดยอดไปเลย อ่ะ ว้าว ตาเต้นสุดยอดมาก โหนี่มันแบบทดสอบ IQ ชัดๆอบเอาผิดเหรอ เอา อย่างนี้ทุกคนก็รู้เลยดิว่าผมไม่ได้ IQ 180 ผมขอโทษที่ทำให้ทุกคนผิดหวัง <laughs> รอเล่น มีอย่างอื่นเล่นอีกไหมอ่ะเล่นไงอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ Code a Snow Flag คือ โหมีอะไรเล่นเยอะเลยฮะ Google เรา ให้ทำอะไร วาดเหรอ เอ๊ะ คือ ให้ต่อ ไงอะ ลองต่อที่ต่อมั่วแล้วกันหมุน ลง ขวาซ้ายอ่ะปากกาไว้ด้วยกด เอ้า <laughs> ทำไงอ่ะเล่นไม่เป็น เอ้า เอ้า เด้งมาไหนไม่เอา ดูซานต้ายังไงอ่ะซานต้า tracker เนี่ยอยากสนใจเนี้ยสุดนะครับ อ๋อซานต้าลอยฟ้ามาแล้วแล้วไงผิดอันแล้วผมว่า อันนี้ไม่น่าเกี่ยวครับ อุ้ยตอนนี้ซานต้าออกรถแล้วโอ้โหไลฟ์ซานต้าสด ตอนนี้ซานต้ามาถึงไหนแล้วครับกำลัง อยู่หมู่บ้านเอสกิโมครับกำลังก้มมองหาปล่องไฟซึ่งปล่องไฟมันเล็กมาก แล้วไงซานต้าพี่ซานต้า โอ้โห ตอนนี้ซานต้าเดินทางมาแล้วประมาณ2ชั่วโมงครับระยะทาง 4,120 กว่ากิโลเมตรนะครับโอ้โหส่งของขวัญไปแล้วทั้งหมด971 กว่าล้านนะอันนะครับเยอะมากเลยซานต้าขยันนะครับใครบอกซานต้าไม่มีจริงนี่ต้องสมควร โดนเบิร์ดกะโหลกนะครับ ตอนนี้อีก1ชั่วโมงที่ญี่ปุ่นจะเป็นวันคริสต์มาสครับโอ้โห อุณหภูมิที่ซานต้าอยู่ตอนนี้-6 องศาซานต้าคงหนาวมากซานต้าต้องหนาวมากแน่ๆครับ แต่ว่าไม่เป็นไรซานต้ามีแต่ว่าคุณซานต้ากินอะไรสะสมไขมันไปเยอะแล้วไม่ต้องห่วง ดูซิว่าคุณซานต้าจะไปส่งที่ไหนต่อ ไปถึงจุดหมายหรือยัง แล้วไงเนี่ยเราทำอะไรได้บ้าง ไลฟ์สดซานต้ากันมา มีการบอกด้วยซานต้าจะมาใน2ชั่วโมงนะที่ไทยเปล่าวะ ประเทศไทยถึงไหนแล้วเนี่ย อ๋อประเทศไทยอยู่นี่ซานต้ายังมาไม่ถึงเลย เฮ้ย ดูอะไรได้ด้วยดูสิ อ๋อของขวัญจาก Google ในวันคริสต์มาสวันที่30อ๋อขึ้นปีใหม่ ว้าว คุณซานต้ากำลังอ้าว ดูกล้อง VR และพวกคนแคะอิจฉาเอาเกี่ยวไปเฉย อ๋ออู้งานไม่ยอมไปส่งของขวัญ โอ้ยใช้ไม่ได้เลยนะลุงเนี่ยโอ้ยลุงขอลดหุ่นก่อนเซ่ใจเย็นๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วลุงเหนื่อยอ๋อโอ้ย เป็นไงตัดริบบิ้นอ๋อพันตัวเองเฉยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บลุงชักว่าวไม่ใช่อ้อยโอ้โห พร้อมแล้วที่จะส่งของขวัญเอาแต่กวางอยู่ข้างหลังเฉย ฟิตหุ่นฟิตหุ่นทุกวันคริสต์มาสไม่นะกระโดดซ้อมลงปล่องไฟเดี๋ยวปล่องนี้ก็ลงได้เหรอโอ้โห ใส่ของขวัญอย่างแม่นยำมีการซ้อมกับกวางเรนเดียร์ด้วยยังไง โอ้ กว่าจะมาเป็นคุณซานต้านี่ไม่ง่ายเลยครับเห็นไหม สุดยอดไปเลย <laughs> ได้เหรอ โอ้โห แล้วไงต่อ เรามีอะไรเล่นอีก ซานต้า ซานต้าไลฟ์ อีก1 นาทีอีก1 นาทีเรามีอะไรดูก่อนนะค่าเวลา View rate Santa Back อันนี้เกมอะไร ดูสิ เล่นไง อ้าว อ๋อไม่ลง ต้องทำยังไง เอ้า ต้องใส่ให้ลงหม้อแน่ๆเลยครับ เราต้องเอา เฮ้ย นี่ไง ใส่สายพานมาปั๊บ โอ้โห สุดยอด perfect ลงเรียบร้อย โอ้ ผ่านด่าน สุดยอด อันนี้ยังไงเนี่ย อันนี้ต้องเอาให้ลงนู้น เอ๊ะ จะไปทางนู้นได้ยังไงเนี่ย นี่เหรอ มันไม่น่าไปได้นะ เอ๊ะ ไม่มีสปริงนี่หว่า จริงๆแล้วมันมีสปริงใช่ไหม ถ้าหากมาอย่างนี้ปุ๊บ ติดสปริงนี่ ตามแผนแล้วมันต้องได้เชื่อผม ปั๊บ อ้าว ไม่ไหล What ไม่ไหล อย่างนี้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 ได้ได้ได้เชื่อผมเอ้ยไหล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 มีแหลกด้วยเกมอย่างนี้แหลกด้วยเอ้ยเอา โหผิดพลาดทางเทคนิค ได้อย่างนี้ต้องเอียงเอียง ได้แน่ได้แน่รอบนี้ไป เดิมพันด้วยเกียรติของซานต้าโอ้โหไม่ข้ามไรวะ โถ่เอ้ยทำมุมผิดทำมุมผิดนะต้องเฉียงทำมุม 87.5 องศานะครับ จอร์จสอนมาไปปะเอ้า ไม่แย่กว่าเดิมอีกอย่างนี้เหรออย่างนี้เลย ได้แล้วรอบนี้ต้องได้แล้วไป 45 องศาจอร์จ <laughs> ไม่โดน ได้ได้ รอบนี้ต้องโดนต้องโดนต้องโดนเฮ้ยจะ ทำไมไม่ผ่านวะ อะไรของมันเนี่ยเกมแม่งโทร ยากเหลือเกินนะด่าน2เนี่ยเฮ้ยงอ บอกเลยว่าคน IQ 578 เท่านั้นถึงจะผ่านนะครับเมื่อกี้ไปดูซานต้าแป๊บถึงไหนละ อ้าวโหเฮ้ยโอ้ ตอนนี้ไม่เพียงแค่เด็กๆที่ได้ของขวัญนะครับตอนนี้ซานต้าให้ของขวัญกับคุณยายด้วยไงใจดีมากสุดยอดไปเลย อ๋อ สมแล้วกับที่เป็นคุณซานต้าครับ คุณซานต้าบอกว่า คนเราเนี่ยจะเด็กที่ไม่ใช่อายุครับมันอยู่ที่หัวใจ ไงคุณยายก็ได้ของขวัญซานต้าแจกเลยเฮ้ยอีก6วินี่จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอยากรู้ลอง หมดเวลา ปั๊บ อ๋อคุณซานต้าจะไปที่อื่นแล้วซานต้าเซลฟี่ก่อนเก๊กถ่ายรูปโอ้คุณยายให้ไอติมคุณซานต้ามาด้วย <laughs> สุดยอด โอเคไงต่อเฮ้ยอันนี้คืออะไรดูสิ คลิปคนแคะ เอ้ยไง อ๋อ เอา What Jingle bell Jingle all the way <laughs> What น่ารักดี กันมา เย่ โอ้โห เฮ้ยผมชอบมากเลยอ่ะ Google อ่ะแม่งเจ๋งอ่ะมีอะไรให้เล่นเยอะเลยผมว่าผมยังค้นไม่ทั่วเลยครับมีอีกหลายอย่างที่กดได้เดี๋ยวนะต้องลองเฮ้ยแต่สุดยอดอ่ะ มีอะไรให้เล่นอีกไหม โอ้มีช้างแช่หิมะ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อมันแนะนำสถานที่ที่ซานต้าไปด้วยครับอันนี้เป็นยักกุซุ <laughs> อ่านออกเสียงไม่ถูกนะครับประเทศรัสเซีย โอ้โห เราเป็นว่าเราข้ามไป <laughs> อันนี้มีอีกเพลงหนึ่งป่ะเพลงเดิมป่ะเนี่ย เอ๊ะเอ้าเป็นคลิป ดูสิเปิดเพลงอะไร บิงบิงเบลเหมือนเดิมอ่ะโถ่เอ้ยไม่เอาไม่เอา โคตรเจ๋งอ่ะมีอะไรอีกว่า ไม่มีวีรกรรมที่คุณซานต้าไปทำมาครับมีประดับ ไฟให้กับกวางเรนเดียร์อ้าวแล้วมี คนแต่งตัวซานต้า <laughs> ตำรวจจับที่พีคสุดแล้วผมว่า พยากรณ์อากาศด้วยวันนี้หิมะตกอ้าวคุณยายเมื่อกี้นี่นะออกมาช่วยงานซานต้าด้วยนี่มันหน้าม้านี่หว่ายายอยู่สองประเทศแล้วนะ โอ้ อะไรของยาย นี่จริงๆซานต้าอาจจะนั่งอยู่บ้านก็ได้ครับแล้วแบบแอบส่งของขวัญเป็นสตูดิโออ่ะ <laughs> อย่าใส่ไลฟ์ซานต้าอย่างนั้น จริงๆคริสต์มาสเป็นวันเทศกาลที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับที่ ไม่รู้แหละว่ามีปีหนึ่งมีกี่เทศกาลแต่ว่าผมชอบวันคริสต์มาสมาก อาจจะเป็นเพราะว่าในการ์ตูนเราเห็น วันคริสต์มาสบ่อยๆครับมันเลยทำให้รู้สึกว่าเป็นเทศกาลที่อบอุ่นอะไรเงี้ย เลยชอบนะครับ อีกอย่างหนึ่งคุณซานต้าดูเป็นลุงใจดีน่ารักด้วย เฮ้ยมีอันใหม่ให้ดูจัดไปมันมีอันใหม่ให้ดูเรื่อยๆเลยอ่ะโอ้โห กดกดกด เฮ้ย รอยฟ้ากันมา เฮ้ยอะบังคับเอาสแกนว่ะ อุ้ย พีค โอ้โห เอาอ๋ออู้งาน อู้งานเล่นเกมก็โดนโถ่เอ้ยนี่มันเป็นโรงงานผลิตอันนั้นแน่ๆเลยของขวัญให้เด็กๆของคุณซานต้า เฮ้ยเจ๋งเจ๋งชอบอ่ะ โหเฮ้ยมีให้ดูอีกเยอะเลยเหรอ มี translate ด้วย learn translate ดูสิเรียนภาษากันมาซานต้าคลอสในภาษา เกลิกเหรอภาษาอะไรวะเขียนอย่างนี้ อ๋อโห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 นี่มึงแปลได้เหรอพี่ อะไรอะ Season Greeting ยินดีต้อนรับฤดูกาลเหรอแล้วนี่โอ้ภาษาอะไรไม่รู้ไทยว่ะโฮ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 อ๋ออย่างงี้มีไทยด้วยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง แต่ไม่เอาละพอเปลี่ยน หมู่บ้านซานต้ามีอะไรอีกโอ้โหมีอะไรให้กดเยอะแยะไปหมดเลยครับ คงดูได้ไม่หมดแน่เลย Reindeer Runner อ่ะจัดไปนักวิ่งเรนเดียร์กันมาเล่นยังไงวะกระโดด <laughs> ลอยฟ้าไม่อะเก็บ เอาแล้ว Reindeer Runner ของเรา อ๋อเขาบอกให้กดขึ้นลงผมกด spacebar ก็เล่นได้เนี่ย ตอนแรกไม่รู้ปุ่ม มาแล้ว Reindeer Runner ของเราย่อวิ่งบนหลังคาเฮ้ย ชนปล่องไฟคอหักเลยเรนเดียร์พี่ขอโทษน้องเรนเดียร์พี่ไม่ตั้งใจเฮ้ยย่า อ้าว ไข่กระแทกโถ่เอ้ยอ๋อห้ามโดนสิ่งกีดขวางเหรอ นึกว่าอะไร ยังไม่ค่อยเข้าใจเลยครับแต่ตกบนหลังคาเมื่อกี้ไม่ได้ด้วย ตายเฉยเลยเรนเดียร์แล้วอ้าว สงสารเรนเดียร์นี่มันเกมทารุณเรนเดียร์ชัดๆโอ้มีเกมบวกเวลากันมายังไงยังไง ปึ๊บเก็บของขวัญเอาไม่ได้มาส่งแล้วนี่มาเก็บของขวัญ <laughs> เฮ้ยจ้า ยังไงวะเนี่ยมันห้ามโดนปะวะหลังคาไหนโดนได้โดนไม่ได้ไม่รู้แล้ว เล่นรอบแรกนะครับจะว่ากากก็ได้ มันก็กากจริงๆอะ <laughs> รอบแรกอะใครจะมาเล่นโหดรอบแรก อุ้ยโอ้โหเริ่มตาลายโอ้โห วันนี้ทำงานเยอะด้วยครับอัดมา3คลิปแล้วเนี่ยถ้าเริ่มรวมคลิปนี้ <laughs> ตาลายแล้วเนี่ยเอ้ย โอ้โหแครอทได้เลยเก็บแล้ว โพเอาแครอทมาฝาก อยากเลิกเล่นแล้วตาลายเมื่อไหร่จะผ่านวะเนี่ย ไปดูคุณซานต้าแล้ว โหแต่มีอะไรให้เล่นเยอะมากเลยนะครับเยอะกว่าที่คิดตอนแรกเนี่ยนึกว่าจะมาอัด10นาทีจริงๆนี่ป่าไป20แล้วเกือบ20แล้วเนี่ย ถ้าไม่นับที่ตัดออกนะครับน่าจะตัดออกบ้างแหละเอ้ยเดี๋ยวดูวูเกือบโดนเกือบไข่กระแทกอย่าทำร้ายเรนเดียร์ซังอย่างนั้น แม่ รู้สึกภาษาญี่ปุ่นจะเรียกเรนเดียร์ว่าโทนาไกซัง <laughs> รู้ว่าเล่นเกม Fate นะ มัน ตัวโจรอะโจร Loli อะครับเรียก master หรือว่าโทนาไกซังนึกว่าแปลว่าอะไรที่แท้แปลว่ากวางเรนเดียร์ อ้าวไข่กระแทก เจ็บไหมหน้านี่ยู่เลยน่าสงสารมากอะไข่กระแทกเฮ้ยเลยนาฬิกาถ้าทางจะ game over GG ตรงนี้ well played 10 วิ กินแครอทอุ้ยโอ้โหเวลาจะหมดเปลี่ยนเพลงด้วยเว้ยเอาเว้ยมันเหลือเกิน เฮ้ยโดดนี่เรา เป็นสกอร์ที่ 21,900 ครับเรียกได้ว่าระดับโปรแชมเปี้ยนชิพยังทำไม่ได้โอ้กลับไปที่ซานต้าวิลเลจกันครับมา มีอะไรทำอีกโหเยอะแยะเลยฮะ สำรวจด้วยเหรอ Mission Control เฮ้ยเรากลับไปดูคุณซานต้าก่อนซานต้าไลฟ์ถึงไหนแล้วเนี่ย โหตอนนี้คุณซานต้าอ้าว คุณซานต้ายืนเกี่ยวเบ็ดอยู่ที่ไหนไม่รู้ของรัสเซียวะเนี่ย โอ้โหแล้ว <laughs> คนแคะยืนแลบลิ้น โอ้ยเปลี่ยนที่แล้วมีสถานที่ท่องเที่ยวให้ดูด้วยเฮ้ยผมว่าเจ๋งอะอยากนั่งดูทั้งวันเลย แต่คงอัดคลิปทั้งวันไม่ไหวอะโอ้โห ตื่นเต้นชอบ กลับไปหมู่บ้านซานต้าก่อนครับมีอะไรให้กดอีกนะ เฮ้ยซานต้า take off สนใจเนี่ยลอง อ้าวเป็นวิดีโอเหรอ เฮ้ยเปิดไฟ ผ่านโคตรน่าตื่นเต้น มีกวางหน้ายู่กวางน่ารักมากอะชอบ แต่จริงๆซานต้าควรจะขี่อัลปาก้าแทนนะผมว่าน่าจะน่ารักกว่านี้ <laughs> แปะมือเด็กๆด้วย 9 8 7 6 5 4อุ้ยเดี๋ยวน่าจริงใจ <laughs> 1อ้าวไฟดับกันมาเอ้า อ้าว การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบอกเอ้ยต้องซ่อมยังไงวะเนี่ยอ๋อทำอย่างนี้นี่เองตามขั้นตอนอ๋อตอนเรียนมาไม่จำนี่กดอย่างนี้กดมั่วแม่ง จุดจุดจุดขีดขีดขีดเป็นรหัสมอสเลยอย่างนี้ปั๊บปั๊บกดปุ่มเขียวโอ้ อะไรเนี่ยอ้าว เย้ไฟติดแล้วคุณซานต้าเตรียมออกตัวโอ้ลุงจะไปแล้วนะโอ้โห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  รอยฟ้า ส่งของขวัญถึงทุกคน <laughs> ชอบครับ เอาเป็นว่าใครสนใจ จะดูคุณซานต้าก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ คือมีอะไรเล่นเยอะมากครับลองกดดูได้ซึ่ง ถ้าผมลงคลิปนี้ไปปุ๊บ ตอนที่ทุกคนกดดูเนี่ยก็คงไม่เหมือนกันแล้วเพราะว่ามันมีซานต้าไลฟ์เปลี่ยนเรื่อยๆมีอะไรมาใหม่เรื่อยๆเลยนะผมว่า แล้วก็ยังมีอะไรให้เล่นอีกเยอะเลยดูสถานที่ท่องเที่ยวได้ต้องรอดูตอนประเทศไทยอยากรู้มันจะมาที่ไหน <laughs> ก็ลองติดตามดูกันได้นะครับอีก ตอนเที่ยงคืนก็ซานต้าจะถึงไทยขอให้ทุกคนมีความสุขในวันคริสต์มาสนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ไปไหนก็ว่างๆเหงาๆก็กดดูคุณซานต้าด้วยนะบันเทิงดีอ๋อแต่อย่าลืมเข้านอนด้วยนะครับเดี๋ยวอดของขวัญจากคุณซานต้านะซานต้าไม่มา ถ้าเด็กๆนอนดึกซานต้าก็มาไม่ได้นะอดส่งของขวัญเลย เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมพักผ่อนให้มากๆครับไว้เจอกันใหม่คราวหน้าบ๊ายบาย เจอกันครับผม จริงน่าทำเป็นไลฟ์มากเลยครับแต่ว่า ผมทำไลฟ์ไม่เป็น และอีกอย่างหนึ่งคือเน็ตกากผมเลยไม่คิดจะทำ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมว่าพัก ไว้เจอกันคราวหน้าครับผม อันน่ะพอจะจบคลิปซานต้ามีเอาใจปล่อยคลิปใหม่ว่ะดูก็ได้จัดไป คลิปคุณเรนเดียร์อันใหม่ ตอนนี้ซานต้าลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้ว โอ้โห พร้อมกับเรนเดียร์ของเขาอ้าวมีตัวหนึ่งเหนื่อยเหรอโอ้โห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  นะไปจัดการ <laughs> เอาคนแค่วิ่งแทนว่ะ ได้เหรอ อ๋อ เอากวางมาพักก็น่ารักอ่ะ ชอบ สุดยอดอ่ะ สุดยอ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 ดก็มีอีกหลายอย่างที่ผมยังไม่ได้เล่นเลยนะ มาลองกดดูกันได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้คุณซานต้าด้วย คุณซานต้ารู้ว่ามีคนดูเยอะก็จะได้มีกำลังใจในการส่งของขวัญ เกี่ยวเลยวะ ไม่รู้แหละ ไว้เจอกันครับผม ไปละ ไปจริงละรอบนี้ ซานต้าก็รอเราไม่ได้ จริงปะวะ มีอะไรใหม่ไหม เดี๋ยวติดลม นี่ ตอนนี้มาถึงมณฑลเทียนจิ้น ใช่ป่าวะ ไม่รู้เหมือนกัน เดาเอาโหสวยอะ โอ้โห ภาพถ่ายนี่สวยมากครับ ยังติดลม ยังไม่ปิด จริงผมเว้นช่วงไป10นาทีนี่เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะครับ โอ้โห มีอะไรนู่นนี่นั่น ตอนนี้ซานต้ามีหมวกอะไรอยู่บนหัวด้วย อ๋อ หมวกของขวัญของกิน จริงๆ อยากดูซานต้าส่งของขวัญหลายที่บนโลกเลยนะครับ อย่างเช่นประเทศไทย ญี่ปุ่น เวนิส อะไรเงี้ย โอ้โห คือเจ๋งอ่ะ โอ้สหรัฐอังกฤษ โอ้โห อยากเห็นทุกที่เลย น่านั่งดูทั้งวันเลยเลื่อนแผนที่โลกดูแล้ว เวนิสอยู่ไหนวะเนี่ย หาไม่เจอ <laughs> ตาลาย แต่ว่าคลิปนี้คงต้องจบเท่านี้ก่อนครับ เพราะว่าถ้าผมลงคลิปช้าคนอื่นก็อดนั่งดูดิ <laughs> ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องหาเพื่อนมานั่งดูด้วยกันครับ ก็อย่าลืมมานั่งดูซานต้าด้วยกันนะครับ เอาใจช่วยคุณซานต้าในการส่งของขวัญด้วยกัน ถ้าว่างๆเหงาๆก็กดเข้ามาได้ครับ ตอนกลางคืนแบบนี้สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน โอ้มีส่งที่อินเดียด้วยเนี่ย อีนี่จะมาขายทัวร์ดันมาส่งของขวัญเฉยเลย รู้สึกจะมีเป็นแอปในมือถือด้วยนะ ก็ผมขอลาไปก่อนจริงๆแล้วครับ Merry Christmas ครับผม